ร่างของจ่าแยมนะครับกลับถึงบ้านเกิดที่จังหวัดเลยแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็มีพิธีรดน้ำศพอย่างสมเกียรติครับ ร่างของจ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธนะครับหรือจ่าแยมอายุ31ปีสังกัดกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่8ค่ายศรีหราชเดโชชัยที่จังหวัดขอนแก่นที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะกับไทยกับกัมพูชาตามแนวชายแดนที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับถูกเคลื่อนมายังศาลาบำเพ็ญกุศลที่วัดเนรมิตวิปัสสนาที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยตลอดระยะทางขบวนเคลื่อนร่างของจ่าแยมครับผ่านในพื้นที่จังหวัดต่างๆอย่างจังหวัดขอนแก่นก็มีประชาชนนักเรียนนักศึกษาตั้งแถวถือธงชาตินะครับโบกธงแสดงความเคารพอย่างสมเกียรติชาวบ้านบอกว่าอยากให้ทหารและครอบครัวมีกำลังใจพร้อมกับขอขอบคุณทหารกล้าเป็นอย่างมากที่ได้เสียสละชีวิตปกป้องประเทศชาติครับ
จ่าแยมนี่เคยเลี้ยงน้ำมะพร้าวนะคะ ที่ปั๊มปตทบ้านทุ่มค่ะ เคยแวะมาแล้วก็ให้น้ำมะพร้าวแกด้วยก่อนแกจะกลับส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ทั้งทหารพรานทั้งทหารบก ทั้งทหารอากาศกองทัพเลยค่ะ
เมื่อเดินทางมาถึงวัดเนรมิตวิปัสสนานะครับนายสายยน กับนางสำเนียงพ่อแม่ของจ่าแยมครับพร้อมกับญาติพี่น้องก็มารอรับร่างด้วยความโศกเศร้านะครับจากนั้นเวลา 16 นาฬิกาผู้ราชการจังหวัดเลยก็เป็นประธานประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพแล้วก็อัญเชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์เข้ามายังบริเวณพิธีครับพี่ชายของจ่าแยมบอกว่ารู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและพวงมาลาตอนนี้ขวัญกำลังใจของครอบครัวก็ถือว่าดีขึ้นมากนะครับ สำหรับกำหนดสวดอภิธรรมก็จัดถึงวันที่3สิงหาคมแล้วก็เดี๋ยววันที่4เนี่ยตั้งแต่ 15 นาฬิกาก็จะมีการจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพต่อไปนะครับ
ส่วนที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะณ ศาลาวัดโพข้าวผอกตำบลบางมันมีพิธีพระราชทานเพลิงศพสิบเอกจิรายุทธอินทุมานทหารกล้าจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษช่วงเย็นวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะโดยมีพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกท่านเป็นประธานในพิธีและมีเพื่อนทหารข้าราชการประชาชนอีกกว่า 2,000 คนค่ะร่วมพิธีส่งศพเป็นครั้งสุดท้ายด้วยทั้งนี้เนี่ยกองทัพบกก็ได้ดำเนินการปูนบำเหน็จพิเศษ 9 ขั้นขอพระราชทานยศทหารเป็นพันตรีพร้อมมอบเงินพระราชทานสินไหมทดแทนภัยสงครามประกันชีวิตกองทัพบกเงินช่วยเหลือและบำเหน็จตกทอดให้กับทายาทรวม 3,013,000 13,672 บาทนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยผู้บัญชาการทหารบกท่านมอบให้คณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพบกร่วมเป็นเกียรติในพิธีพระราชทานเพลิงศพของทหารหาญอีก2นายคือพิธีพระราชทานเพลิงศพของสิบโทสราวุธนามสวัสดิ์ตำแหน่งหัวหน้าชุดยิงกองพลทหารราบที่3ณศิลาพัฒนารามอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งเสียชีวิตจากเหตุปะทะที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษนะคะเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งกองทัพบกได้ดำเนินการปูนบำเหน็จพิเศษ 9 ขั้นขอพระราชทานยศทหารเป็นร้อยเอกพร้อมกับมอบเงินพระราชทานสินไหมทดแทนภัยสงครามประกันชีวิตกองทัพบกเงินช่วยเหลือและบำเหน็จตกทอดให้กับทายาทรวม 2,596,616 บาทค่ะ
ส่วนอีกงานหนึ่งก็จะเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพของพลทหารยานพัฒน์โคตรสาขานะครับตำแหน่งพลกระสุนของกองพลทหารราบที่ 3 จัดขึ้นที่วัดสุทธจินดาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับโดยกองทัพบกได้ดำเนินการปูนบำเหน็จพิเศษ 7 ขั้นขอพระราชทานยศ ทหารเป็น10 เอกนะครับพร้อมกับมอบเงินพระราชทานสินไหมทดแทนภัยสงครามประกันชีวิตกองทัพบกเงินช่วยเหลือแล้วก็บำเหน็จตกทอดให้กับทายาทมูลค่ารวม 2,088,828 บาทครับนอกจากนี้ยังมีในส่วนของธกส.นะครับหรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรที่จะช่วยเหลือครอบครัวของทหารและตำรวจตระเวนชายแดนผู้สละชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ที่มีบิดามารดาหรือว่าคู่สมรสเนี่ยเป็นลูกค้าของธกส.นะครับโดยจะยกหนี้ให้ครับในส่วนของต้นเงินกู้ทุกสัญญาแล้วก็ยกหนี้ในส่วนของดอกเบี้ยทั้งจำนวนภายใต้สัญญาที่ใช้แหล่งเงินทุนของธกส.ครับเพื่อจะให้ความช่วยเหลือแล้วก็สงเคราะห์ลูกหนี้ให้สามารถดำรงชีพต่อไปได้อย่างมั่นคงนะครับก็ขอให้ทางครอบครัวเนี่ยติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ
ค่ะในส่วนของการช่วยเหลือเยียวยาของทางธกส.เมื่อวานนี้ในโลกออนไลน์ก็แชร์โพสต์นี้กันไปเยอะเหมือนกันนะคะคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะไปในแนวทิศทางของการชื่นชมแต่ก็มีบางคอมเมนต์เหมือนกันนะคะว่าธกส.เปิดแล้วธนาคารอื่นๆเปิดตามกันเลยดีไหมนะคะน่าจะมีโปรโมชั่นลดดอกเบี้ยให้กับทหารร่วมรบรวมถึงครอบครัวด้วยก็น่าจะดีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประชาชนด้วยเนาะก็
รวมไปถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้วย
ใช่ไหม ครับ
นะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ